只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 134 โยนหนังมนุษย์ สถานการณ์การรบที่มีทหารม้ากองทุ่งน้ำแข็งเป็นตัวเอกปิดฉากลง ผลสอดแนมส่งข่าวแก่เหรินชุนอินผู้บังคับการกองแดนเหนือที่ปักหลักอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ และจูปออีผู้บังคับการกองเสื้อวายุ ที่ปักหลักตรงตะวันตกเฉียงเหนือ ทั้งสองคนต่างแสดงปฏิกิริยาแตกต่างกัน เหรินชุนอินในชุดเกราะแดงสดพกดาบยืนตะงาน ได้ยินว่าหม่าจินชัยเสียท่าก็หัวรอลัน ลูบขนแผงคอมาทำหน้ายินดีในคราวเคราะห์ของผู้อื่น เหรินชุนอินดูแคลนหม่าจินชัย ปีกลายเขาเกิดข้อพิพาทกับหม่าจินชัย สั่งสอนเจ้านั่นไปหนึ่งยก แต่ถูกหม่าจินชัยเอาคืนในสนามขุนนาง เรื่องบำเหน็จยังดีหน่อย ไม่มีผู้ใดกล้าเล่นลูกไม้ในส่วนนี้ แต่เรื่องอนุมัติแจกจ่ายอาวุธแก่โยโจหลิงโจ เหรินชุนอินได้รับเพียงเศษอาหารเหลือคุณสมบัติไม่ถึงชั้นอี เมื่อสอบถามถึงทราบว่าเป็นการวางอุบายของเจ้าหน้าที่รับผิดชอบคลังอาวุธเป่ยเหลียงเต้า ที่เป็นญาติจากการสมรสเกี่ยวดองกับหม่าจินชัย ต่อมาหม่าจินชัยอ้างว่ามากวาดล้างสังหารโจรเร่ร่อน นำทหารม้า100 นายสวมชุดเกราะใหม่เอี่ยมมาอวดศักดาในเขตของเหรินชุนอิน หากไม่ใช่เหรินชุนอินปรามทหารในสังกัดว่าห้ามก่อเรื่อง ก็คงเกิดการปะทะแล้ว ส่วนจูปออีทางนี้ออกจะสงบสุขุมหน่อย แต่ไรมาก็มองหม่าจินชัยอย่างย่ำแย่ยิ่ง ทว่าไม่เคยแสดงออกทางสีหน้า หากพบกันเข้าจริง สมควรดื่มสุราก็ดื่มสุรา สมควรเกรงอกเกรงใจก็เกรงอกเกรงใจ ดังนั้น จูปออีพอนับได้ว่าเข้ากันได้กับหม่าจินชัย หลักๆแล้วพ่อจูปออีก็มาจากตระกูลรุ่นหลังของแม่ทัพ รุ่นบิดาก็เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา มีมิตรภาพตายแทนกันได้เป็นพื้นฐาน จูปออีไม่เคยชุบตัวในสมรภูมิทางชายแดน คุณงามความชอบอย่างไม่มาก หลายปีมานี้กุมอำนาจทางทหาร ถูกแม่ทัพทั่วไปที่แบกคุณงามความดีกลับมายังหลิงโจวค่อนแคะจับผิด จูปออีจึงชอบคลุกคลีกับหม่าจินชัยมากกว่า ถึงอย่างไร คบค้าอย่างเสแสร้งไม่จริงใจ ก็ยังดีพอผู้อาวุโสเย่อหยิ่งยโส ที่พอพบหน้าก็เอาแต่วัยวุฒิประสบการณ์เข้าข่ม ตอนนี้เขากังวลว่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยที่ไม่ได้เปิดฉากเข็นฆ่าครั้งใหญ่ในแวดวงขุนนางหลิงโจว จะฉวยโอกาสลงดาบกับชนชั้นหม่าจินชัย จะทำให้จูปออีเดือดร้อนไปด้วย จูปออีหน้าตาดังเด็กหนุ่ม นั่งสูงบนหลังม้า ม้าศึกเป็นเพียงระดับอี ในกองเสื้อวายุมีม้าศึกเพียง30กว่าตัว เขามอบให้ในกองนายพันและทหารที่สร้างผลงาน จูปออีโบกมือให้พลสอดแนมกลับไปสืบข่าวเพิ่มอีก ก่อนถอนหายใจเป็นไอหมอกออกมาคราหนึ่ง สีหน้าท่าทางหนักอึ้ง เพราะเขาดูออกว่าเตียนเสียเมตตาเป็นพระโพธิสัตว์แวดวงขุนนางหลิงโจวแต่การปกครองทัพแตกต่างออกไป มีแม่ทัพสวามิภักดิ์เป็นตัวอย่างให้เห็นก่อนหน้า จูปออีวินิจฉัยว่า ทัพประจำการแต่ละจิ้นในหลิงโจวไม่โชคดีแบบนั้น คุณชายโบกพัดจีบด้วยท่วงท่าพลิ้วไหวแผ่วเบา ลมอ่อนโชยต้องใบหน้า จรผมปลิวสวัยไปตามลม คุณชายหน้าตาหล่อเหลาในชุดคลุมดำมองออกไป ทหารม้าสามกองตั้งขบวนเป็นรูปพัด เด่นชัดว่าแตกต่างจากทหารม้า200นายก่อนหน้านี้ ฝีเท้าม้าพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีสับสนปนเป ไม่มีสับสนเปะปะแม้แต่น้อย ด้วยสายตาอันแหลมคมของเขา มองเห็นใบหน้าทหารหนุ่มอย่างกระจ่างชัดแจ้ง สายตาแต่ละนายเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น เหมือนได้รับคำสั่ง ไม่คิดแต่ต้องหน้าไม้เบา เป่ยเหลียงควบคุมหน้าไม้เบาเข้มงวดอย่างยิ่ง ลอบพกดาบเป่ยเหลียงส่วนตัวยังพออ้างฐานะทางบ้านให้รอดตัวไปได้ แต่หากพกหน้าไม้เบา ต่อให้เป็นขนาดเล็กอย่างสตรีใช้งาน หากถูกพบเข้าย่อมถูกยึดทรัพย์ในวันนั้น ไม่มีทางแก้ตัว เล่อจางวิ่งตะลุยบนเส้นทางมา ฝุ่นธุลีปลิวว่อนคละคลุ้งเหนือเส้นตรงยาวจากการวิ่งของเล่อจาง สภาวะน่าตื่นตระหนก เล่อจางชาวยุทธเขตขั้นวัชระที่เป็นสุนัขรับใช้คนมาจนเอียนแล้ว คิดเพียงว่าสาแก่ใจอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ในสายตาเขา ทหารม้า200นายก่อนหน้า อ่อนแอปวกเปียกราวแม่นางน้อย300ทหารม้าตรงหน้า ก็เป็นเพียงแค่สตรีแข็งแรงมากกำลังขึ้นมาหน่อยเท่านั้น ไม่อาจต้านการหวดฟาดของเล่อจางอย่างเขาหรอก เล่อจางกระโจนออก ทวนเหล็กสามเล่มแทงพรวดเข้ามาพร้อมกัน สองมือเขารวบปลายแหลมทวนสองเล่ม บิดปลายทั้งสองเล่มจนเสียรูปร่าง กระชากเข้าและผลักออก สองทหารม้าที่ไม่ยอมปล่อยมือจากทวน ถูกอัดกระแทกตกหลังม้า ทวนตรงกลางแทงทรวงอกเล่อจาง แต่แทงไม่ทะลุ เล่อจางโน้มตัวมาข้างหน้า ดันจนด้ามทวนยาวโก่งงอ เล่อจางไหนเลยแยแสมดปลวกใต้ฝ่าเท้าว่ากัดหนักหรือเบา งอสองเข่า ลอดตัวไปใต้ท้องม้า ก่อนยืดตัวขึ้น แบกม้าศึกด้วยบ่าเดียว ดังจอมพลังแบกกระถางยักษ์ ทุ่มม้าใส่ทหารม้าด้านหลัง ที่ห่อตะบึงตามมาจนล้มละเนระนาด ทหารม้าบางส่วนอ้อมหลบพ้น ช่วยดึงมือทหารม้าที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมาขี่ม้าตัวเดียวกัน ก่อนแทงทวนอย่างรุนแรงใส่เล่อจาง เล่อจางหัวร่อลั่นอย่างกำเริบเสิบสาร กระโดดปราดขึ้น ขาข้างหนึ่งเหยียบหัวม้า ท่าร่างดังแมลงปอแตะผิวน้ำ ย่ำซ้ายทีขวาทีไปบนตัวทหารและม้า ชั่วพริบตา ทหารม้าเหล่านั้นเสียกำลังการรบทันที เล่อจางคล้ายยังไม่สาแก่ใจ หลังจากร่างตกถึงพื้นแล้วก็คลานจะลงมือ โถมตัวมุ่งตะลุยไปข้างหน้า ไปถึงที่ใด ม้าศึกถูกชนกระแทกล้วนกระดูกแหลกตายคาที่ เลอจางฝ่าค่ายทหารม้าร้อยนายได้อย่างสบายรวดเร็ว ทหารม้าร้อยนายด้านซ้ายมือเห็นสถานการณ์ ภายใต้การบังคับบัญชาของนายกองผู้นำ ไม่มีผลีผลามบุกประชิด แต่ควบม้าผ่านไป แต่ยังคงขว้างทวนในมือออก บางส่วนก็โดนตัวเล่อจาง บางส่วนก็ไปปักบนพื้น เล่อจางอยากอวดศักดาอวดความแข็งแกร่งของร่างวัชระ ยืนอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อน ทวนพุ่งใส่แล้ว ทหารม้าร้อยนายทางขวามือก็ยิงธนูใส่หาใหญ่ เล่อจางยิ้มรับ นอกจากเสื้อผ้าขาดวิ่นแล้ว ร่างกายไม่เสียหายไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อย ดูคล้ายประมาทเลินเล่อ แต่อันที่จริงกำลังสั่งสมกำลังอยู่เงียบๆให้ถึงจุดสูงสุดก่อนแล้วค่อยต่อสู้ เดิมทีใช่ว่าไม่อาจเล่นแมวแย่กลุ่มหนู แต่ระวังไว้ก่อนเป็นการดี หากในกลุ่มทหารม้ามียอดฝีมือยุทธจักรแฝงตัวอยู่ แล้วเล่อจางลงมืออย่างสุ่มเสี่ยงขณะกระแสปราณอ่อนแรงลง แม้ไม่ถึงกับเรือล่มเมื่อจอด แต่ต้องเสียหน้าแม้แต่เพียงเล็กน้อย สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าคุณชายจิตใจโหดเหี้ยมจะระบายโทสะใส่เขาหรือไม่ รับใช้เจ้านายหนุ่มผู้นี้ เล่อจางทุ่มแรงกายแรงใจเสียยิ่งกว่าปฏิบัติรับใช้บรรพชนตนเอง ในใจคิดว่าหากขีดขั้นของตนสูงกว่า คุณชายถือพัดจีบหน้าตาหล่อเหลาผู้นี้ เล่อจางที่ดูแคลนการสังวาสกับเพศเดียวกัน ก็ไม่ถือสาจะลองเปลี่ยนรสชาติดู แต่เขากระจ่างชัดแจ้งยิ่งว่า ความคิดเอาคืนอย่างสาสมแบบนี้ ชาตินี้คงไม่มีหวัง เว้นเสียแต่ว่า คุณชายพัดจีบผู้นั้นจะถูกบุคคลเทพเซียนเล่นงานจมฝุ่น เขาถึงมีโอกาสเหยียบย่ำซ้ำเติม ทหารม้าร้อยนายแม้ถูกเล่อจางฝ่าทะลวง แต่ก็รวมพลบุกประชิดอีกครั้ง หวงเสี่ยวไข่นำทหารม้าอีกร้อยนายตรงเชิงเขาเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตนเอง อีกร้อยนายข้างซ้ายและขวาสลับกันออกอาวุธ บ้างซัดยิงด้วยหน้าไม้ บ้างพุ่งทวนใส่ ต่อให้ไม่อาจทำอันใดร่างวัชระได้ แต่สำแดงอานุภาพได้มากกว่าทหารของหม่าจินชัย เลอจางพ่นลมออกยังไม่หวาดหวั่น ไอควันขาวพุ่งออกจากปากยืดยาวเป็นสาย เหยียดสองแขนออกพลางบิดข้อมือ เหมือนรำคาญเสียงฝีเท้าม้าดังอึกกระทึก จึงกระทืบเท้าข้างหนึ่งใส่พื้น ถึงกับบังเกิดเสียงดังทึบทุ้มกลบเสียงฝีเท้าม้า ร่างทหารทั้งสองกองก็ดอนขึ้นลงอย่างรุนแรงบนหลังม้า แต่ยังคงไม่มีผู้ใดคลั่นคล้ามต่อการรบ เลอจางจ้องหวงเสี่ยวไคแม่ทัพทหารม้าที่สวมเกราะอย่างโดดเด่นและพกดาบเปยเหลียง กระแสปราณแผ่คมทั่วร่างเล่อจาง สั่งสมพลังถึงขั้นสูงสุดแล้ว ก็หัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งดังก้องไปทั่วเส้นทางเดินมา วิ่งเข้าปะทะกับแม่ทัพทหารม้าผู้นั้น เมื่ออยู่ห่างกัน59เลอจางก็กระโดดสูง อัดทุบด้วยกำปั้น หวงเสี่ยวไข่ที่นำหน้าขบวนทหารม้ายกดาบขึ้นตาน สี่ขาม้าหักในพริบตาพอแรงทุบหนักพันหมื่นช่าง กำปั้นของเล่อจางแค่มีรอยแดงปรากฏ แต่หวงเสี่ยวไข่กระอักโลหิต ขนาดมือหนึ่งที่ถือดาบ อีกมือยันตรงสันดาบ ยังคงต้านทานกำปั้นของเล่อจางไม่ได้ หวงเสี่ยวไข้เคลื่อนหลบไปด้านข้าง คมดาบปาดเฉือนกำปั้นเล่อจางแล้วแต่ไม่ได้สร้างบาดแผลแต่อย่างใด นายกองด้านข้างแทงทวนยาวออกอย่างปราดเปรียวพุ่งใส่ดวงตาซ้ายของเล่อจาง บีบให้เขาไม่อาจทำอันตรายหวงเสี่ยวไข้ ทหารม้าอีกคนซัดทวนออก พุ่งใส่เป้ากางเกงเล่อจางพอดี ความร่วมมือในชั่วพริบตานี้ทั้งอำมหิตและมีประสิทธิภาพ เล่อจางถึงกับขมวดคิ้วเป็นครั้งแรก แต่เล่อจางก็แค่ขมวดคิ้ว ที่เขาเผชิญหน้าก็แค่ร้อยทหารม้าเท่านั้น จึงปัดทวนที่แทงใส่ตาออกปลายเท้าแตะพื้น เหยียบบนทวนที่พุ่งเข้ามาฉวยโอกาสขึ้นเขาใส่กะโหลกของนายกองผู้นั้น ก่อนขึ้นไปยืนแทนบนหลังม้า ม้าศึกยังห่อตะบึงไปข้างหน้า เล่อจางมองไปทางสันเขา รู้สึกอึดอัดในทรวงอกโดยไม่รู้สาเหตุ คนผู้หนึ่งขี่ม้าย่างเหยาะเชื่องช้าลงจากสันเขา ต่อมาก็ควบเร็วขึ้นเรื่อยๆคนชายหล่อเหลาด้านหลังเล่อจาง ผูกพัดจีบเสียงดังเพีย เส้นเชือกแดงที่ผูกบนข้อมือขาวผ่องของคนชายพลันเหยียดตรง ขณะที่คนและม้าลงจากสันเขา คนชายถือพัดจีบในชุดคลุมดำก็สัมผัสได้ว่า ถูกคนผู้หนึ่งบนสันเขาจับตามองจึงเอ่ยพึมพำว่า เปยเหลียงมียอดฝีมือเร้นกายเก่งกาจถึงขนาดนี้ด้วยหรือ กลุ่มอภิฆาตเจ้าไม่เคยกล่าวถึง เล่อจางฟังจนหัวลุก เหมือนเห็นผีกลางวันแสกๆตกใจจนขวัญหนีวิญญาณกระเจิง สองแขนเสื้อของคนบนหลังม้านั่นปลิวไสว ระหว่างลำแขนและแขนเสื้อ รัดพันด้วยด้ายแดงนับจำนวนไม่ถ้วน ดังอสรพิษแดงเลื้อยพัน ปีนั้น มนุษย์วิลาก็สำแดงด้ายแดงเล็กละเอียดหลายเส้นสาย ประหนึ่งอสรพิษแดงตัวเล็กจ้อย ขี่ม้าอย่างเชื่องช้าเข้าหาเล่อจางเช่นนี้ เล่อจางดังเสียสติ สีหน้าเจ็บปวด ทิ้งตัวลงนั่งยองบนหลังม้า10 นิ้วรีบยกขึ้นกันหนังศีรษะอย่างหวาดผวา จากนั้นก็เงยหน้าขึ้น สองตาซ่านไปด้วยเส้นโลหิต กัดฟันตบกระแทกสังหารม้าศึกด้วยฝ่ามือ ก่อนแฉลบร่างไปทางม้าของคนผู้นั้น คนผู้นั้น ลอยลิ่วลงจากหลังม้าแล้วเดินหน้าต่อไป เดิมทีคิดว่าต้องต่อกรดุเดือดหลายชั่วการทู กลับเป็นเพียงแค่ลอยเฉียดไหลผ่านกัน สองแขนเสื้อ เปี่ยมด้วยเส้นสายเล็กละเอียดสีแดงยิ่งแดงสดขึ้น ในฝ่ามือคนผู้นั้น ปรากฏหนังมนุษย์ตั้งแต่หัวจรดเท้าเปื้อนโลหิตสดๆ300ทหารม้าบนเส้นทางเดินม้าต่างเบิกตาโพลงโดยไม่ได้นัดหมาย มองเตี้ยนเซี่ยที่ถือหนังมนุษย์สดๆแฉลบผ่านไปแล้วหยุดตรงหน้าคนชายถือพัดจีบ จากนั้นโยนหนังมนุษย์ขึ้นสูง ภาพเหตุการณ์นี้ หวงเสี่ยวไข้ยากลืมเลือนไปชั่วชีวิต ซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยผู้พกดาบเปยเหลียงธรรมดา เผชิญหน้ากับดาบผลข้ามแม่น้ำ